ฉันถึงบอกไงว่าถ้าฉันเป็นแม่แพรวพราวของฉัน ฉันจะทำตัวเป็นคนดี โดยการที่แบบว่าขอโทษเธอบิ๊กบิ๊กพวกเขาขาขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไกล่เกลี่ยกันให้จบเราจะได้ไม่โดนอาญาติดตัวอีกเพราะถ้าถ้าคุณโดนอาญาติดตัวอีห้าล้านบาทอีกปุ๊บเขาจะมาสมทบกับอันแรกโดนโดนแน่ๆรวบตึงใช่ชะนีอ้วนๆ
เรื่องนี้ก็ร้อนไม่แพ้ข่าวอื่นๆเลยค่ะสำหรับเรื่องของแพรวพราวแสงทองนะคะที่เจ้าตัวแพ้คดีหมิ่นประมาทคุณเกริกหลังจากที่ออกมากล่าวหาค่ะว่าคุณเกริกเป็นเจ้าของเพจอีกี้โดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างเนื้อหาที่สร้างความเสียหายให้กับคนอื่นๆนะคะโดยพอเรื่องนี้นะคะมีการฟ้องร้องกันเนี่ยสุดท้ายแล้วทางด้านของแพรวพราวก็อย่างที่บอกนะคะว่าเจ้าตัวแพ้คดีไปและมีคนที่เกี่ยวข้องค่ะออกมาเปิดเผยนะคะอัปเดตคดีว่าคดีของแพรวพราวเนี่ยศาลตัดสินจำคุกหนึ่งปีให้การเป็นประโยชน์ก็เหลือหกเดือนค่ะโดยรอลงอาญาพร้อมกับปรับเงินเป็นจำนวน แปดหมื่น บาทนะคะพร้อมกับลงโฆษณาในสื่อและโพสต์ Facebook ขอโทษซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาบ้างแล้วโดยล่าสุดค่ะพูดถึงเรื่องนี้นะคะวงในวงการบันเทิงอย่างแม่เปียจากเพจอีป้าข้างบ้านค่ะก็ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเหมือนกันโดยบางช่วงบางตอนนะคะเจ้าตัวเนี่ยยังแนะนำให้สาวแพรวพราวค่ะไปขอโทษทางฝั่งของอดีตสามีก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่เรารู้กันดีเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาจะมีการเดินหน้าฟ้องหมิ่นประมาทเรียกเงินห้าล้านบาทจากใครก็ไม่รู้เพราะว่าเจ้าตัวนะคะไม่ได้ตอบซึ่งพอแม่เปียพูดแบบนี้ชาวเน็ตก็คือไม่ต้องเดากันอีกต่อไปแล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังฝากไปถึงหนุ่มซันวงศธรให้ช่วยเตือนหวานใจเอาเป็นว่าทางฝั่งของแม่เปียนะคะจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมคลิปในไลฟ์นี้กันค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะขอโทษหรือยังผ่านไทยรัฐอะไอ้ขอโทษอีเกิร์อีกี้อะนั่นแหละอันนั้นรอก่อนแล้วเดี๋ยววันที่สิบสี่สิงหาคมได้ข่าวว่าสิบสี่สิงหาคมจะไปอีเรื่องห้าล้านที่โดนฟ้องหมิ่นประมาทจากห้าล้านอะจะโดนอีกคดีไหมเนาะคืออะแกรู้ปะอย่างที่ฉันเคยเล่าให้แกฟังว่าเอ่อตอนเนี้ยอะแกลองแกลองถามฉันลองถามแกบอกว่าตอนเนี้ยเขาโดนคดีอะไรบ้างสำหรับเลดี้เองอ่ะเป็นคดี พี ดี พี ดี พี เอ หรือว่าคดีหมิ่นแต่ฉันคิดว่าเป็น พี ดี พี เอ คดีหมิ่นที่อาจจะทำให้แม่แผลวพราวกลัวแม่แพลวกลัวเข้ากุกกุ๊กก็คืออีห้าล้านบาทนี่แหละเพราะว่าหนึ่งตอนนี้เขาโดนคดีอีกิกี้ใช่ไหม เออเขาโดนคดีอีกี้ใช่ไหมเขาเขาแพ้อีกี้ใช่ไหมแต่เขาดันยื่นอุทธรณ์ต่อแต่ฉันคิดว่ายังไงศาลอะพวกแบบที่เป็นอย่างเงี้ย เขาจะมักจะตัดสินตามศาลชั้นต้นอยู่ละจริงๆจริงแต่เขาอุทธรณ์เพื่ออุทธรณ์เพื่อยืดยืดยืดบทลงโทษอ่ะอืม แล้วคนนี้เขาผิดเรื่องอีกี่กีแล้วใช่ไหมเขาจะต้องรอลงอาญาสองปีฉันถึงลุ้นว่า ลุ้นแบบเอาใจช่วยแม่ลุ้นเอาใจช่วยแม่นะไม่ใช่สาปแช่งแม่นะฉันถึงลุ้นว่าอีห้าล้านบาทที่โดนฟ้องเนี่ยหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าเขาแพ้อีก เขาเข้ากุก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 โดยที่แบบมึง ไม่ไอ้นี้เลยนะไม่ต้องรอลงอาญาแล้วนะเพราะว่ามึงมีคดีที่หนึ่งแล้วแต่มึงยังมีคดีที่สองแล้วแพ้อีกอะ โดน อืม ฉันถึงบอกไงว่าถ้าฉันเป็นแม่แพรวๆของฉันฉันจะทำตัวเป็นคนดีโดยการที่แบบว่าขอโทษเธอบิ๊กบีพวกเกาขาขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไกล่เกลี่ยกันให้จบเราจะได้ไม่โดนอาญาติดตัวอีกเพราะถ้าถ้าคุณโดนอาญาติดตัวอีห้าล้านบาทอีกปุ๊บเขาจะมาสมทบกับอันแรกโดนโดนแน่ๆรวบตึงใช่ชนีอ้วนๆดังนั้นแม่ต้องมีตอนเนี้ยทนายแม่มีทนายไหมถ้าแม่ไม่มีทนายฟังหนูก่อนแม่ต้องมีสติ ในสติในที่นี้แม่อาจจะบอกโอ้ต่อไปฉันจะไม่แขวนคนอื่นแล้วแม่อันนั้นช่วยไม่ได้อันนั้นไม่ได้ช่วยแม่อันที่จะช่วยแม่คือคดีห้าล้านที่จะทำให้แม่ไม่โดน นะ แม่เข้าใจไหม แม่เข้าใจไหมอันนี้ด้วยความหวังดีและความหวังเสือกนะ ใช่มันมันมันเป็นความเสือกพร้อมมามาทั้งทั้งความหวังดีและความเสือกแม่จริงๆอยากจะบอกเลยแม่ต้องแม่ต้องไปทำดีกับคดีห้าล้านมันถึงจะบรรเทาไปไกล่เกลี่ยให้ได้อย่าเหมือนแบบไม่อะฉันจะสู้ฉันจะสู้จนยิบตาไม่ได้แม่พอสู้ปุ๊บถ้าแม่แพ้เขา แม่จะฮึบเลยโดนรวบฟุบเลยเพราะแม่ผิดคดีแรกแล้วมันรอลงอาญาสองปีการรอลงอาญาสองปีคืออย่าไปกระทำผิดคดีหมิ่นประมาทกับไผอีก อันนี้ทนายบอกแม่ไหมหรือไม่ได้บอกถ้าแม่ถ้าไม่ได้บอกแม่ฟังหนูปะปีถ้าหวังดีต้องเอาเรื่องที่ป้าพูดไปบอกเขาแต่ถ้าปะปีไม่หวังดีปะปีอาจจะแบบ นะถ้าปะปีไม่บอกเขาแปลว่าปะปีตั้งใจจะให้เขาไปกุกกุกนะปะปี เข้าใจไหมปะปีถ้าปะปีดูอีป้าอยู่ ปะปีสันสันถ้าปะปีสันสันดูอีป้าอยู่ปะปีสันสันต้องไปห่วงเมียและบอกเตือนเมียเหมือนที่อีป้าเตือนนะแต่ถ้าปะปีแบบ ก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่หมั่นไส้นิดหน่อยเอาเลยปะปีก็ยุเขาเลยว่าสู้เราต้องสู้จนยิบตาเป็นถึงนั้นเลยอืมบอกแล้วนะ แหมกล้าถามเนาะห้าล้านไข่พระไข่คะพี่ที่ฟ้อง กล้าว่าวกล้าถามเนาะนี่ โมโหจริงๆบ่ สมมุติแบบ คุณก็บอกเขาไปก็ได้เออเดี๋ยวฉันจะขอโทษคุณไปไกล่เกลี่ยกับฉันได้เขาได้ว่าแบบฉันจะเขียนขอโทษคุณลงลงเอ่อลงเพจอีป้าข้างบ้านสักประมาณสามวันได้ไหมแล้วฉันจากห้าล้านใช่ปะอยากจะให้เรื่องจบฉันจะไม่ต้องมีคดีอาญาติดตัวเดี๋ยวฉันให้เธอสามล้านบาทแต่สามล้านบาทเก็บให้ลูกนะเดี๋ยวฉันจะไปสามล้านบาทปุ๊บเธอโอนเข้าของลูกเลยนะอย่างเงี้ย มันจะจบที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยไม่ต้องดิ้นรนดันด้นไปเพื่อแบบบ่ได้ กูมันนามันโนเกินกูบ่ได้ฟ้องก็ฟ้องมากูสู้เต็มที่กูมีหลักฐาน มันเสี่ยง เสี่ยงถ้าแพ้คุณโดนรวบปุ๊บเพราะคุณมีคดีที่หนึ่งคืออีกี้แล้วแน่ รอลงอาญาสองปีอย่าทำผิดซ้ำ ในคดีเดิมๆแต่ถ้าแต่ไม่ได้เหมารวมของเลดี้นะเพราะเลดี้เป็น พี ดี พี เอ พี ดี พี เอ ก็คือต้องแยกแต่ถ้าเลดี้เป็นหมิ่นประมาท โอ้โห แม่จริงๆ